ถ้าคุณตื่นเช้ามาแล้วพบว่าเด็กวัดทั้งคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และเบาะแสสุดท้ายกลับชี้ไปที่กุฏิเจ้าอาวาสที่ทุกคนเคารพศรัทธาคุณจะกล้าเข้าไปค้นหาความจริงหรือเปล่า คืนนี้ผมจะเล่าให้ฟังกลางหมู่บ้านเล็กๆ ในภาคเหนือของไทยมีวัดเก่าแก่ตั้งอยู่บนเนินเขาเตี้ยๆวัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดดอยแก้ว เป็นวัดที่ชาวบ้านเคารพนับถือกันมาหลายชั่วอายุคนทุกวันพระผู้คนก็จะพากันขึ้นมากราบไหว้สวดมนต์และทำบุญกับพระสงฆ์ภายในวัดที่นี่เงียบสงบเต็มไปด้วยกลิ่นธูปกลิ่นดอกไม้และเสียงสวดมนต์ที่แผ่วเบาดังมาจากศาลาการประเรียน ในวัดนั้นมีเด็กวัดอยู่หลายคนส่วนใหญ่เป็นลูกชาวบ้านยากจนที่พ่อแม่ฝากให้มาอาศัยอยู่กับพระเพื่อช่วยงาน และเพื่อให้ได้เรียนหนังสือจากโรงเรียนใกล้ๆกันหนึ่งในเด็กวัดเหล่านั้นคือนัทเด็กชายวัย 12 ปีที่ยิ้มง่ายร่าเริงและมักจะวิ่งเล่นไปทั่วบริเวณวัดจนพระและชาวบ้านเอ็นดูเขามักจะคอยช่วยเก็บดอกไม้จากสวนหลังวัดมาจัดถวายพระพุทธรูปทุกเช้าและยังช่วยกวาดลานวัดจนสะอาดเอี่ยม นัทเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่จากไปตั้งแต่เขายังเล็กญาติญาติจึงนำมาฝากไว้กับวัดเพื่อให้ได้มีที่อยู่ที่กินเจ้าอาวาสวัดดอยแก้วคือหลวงพ่อสมภารชายชราผู้มากด้วยเมตตาชาวบ้านเคารพนับถือ และเชื่อว่าเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านคอยสั่งสอนเด็กวัดทุกคนให้ประพฤติดีและดูแลพวกเขาเสมือนลูกหลาน แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าในคืนหนึ่งเหตุการณ์ประหลาดกำลังจะเกิดขึ้น คืนนั้นเป็นคืนเดือนหงายเสียงจักจั่นและกบเขียดดังระงมไปทั่วป่ารอบๆวัดมีเพียงแสงจันทร์ส่องลอดยอดไม้ลงมาที่ลานหินด้านหน้านัดกำลังนั่งพับเพียบอยู่ตรงบันไดศาลาคางเกยเขามองออกไปยังท้องฟ้าอย่างเหม่อลอยพระพี่เลี้ยงชื่อพี่ชัยเดินผ่านมาเห็นเข้าจึงถามขึ้น นัดทำไมยังไม่นอนอีกดึกแล้วนะ เด็กชายยิ้มบางๆตอบเบาๆ นอนยังไม่หลับครับพี่เหมือนมีอะไรให้คิดเยอะเลย คิดอะไรล่ะเด็กน้อย ก็บางทีผมอยากรู้ว่าพ่อแม่ผมอยู่ที่ไหนบนฟ้าท่านยังเห็นผมอยู่หรือเปล่า คำพูดนั้นทำให้พี่ชัยถึงกับเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะลูบหัวนัดอย่างอ่อนโยนแล้วพูดว่าไม่ว่าอยู่ที่ไหนท่านต้องดีใจที่เห็นนัดเป็นเด็กดีแบบนี้แน่ๆ รอยยิ้มของเด็กชายกลับมาดว่างอีกครั้งเขาลุกขึ้นบอกลาแล้วเดินไปที่กุฏิเด็กวัดเพื่อจะเข้านอน แต่แล้วเช้าวันต่อมาเมื่อเสียงระฆังดังขึ้นปลุกทุกคนเด็กวัดต่างทยอยกันออกมากวาดลานและเตรียมภัตตาหารเช้ากลับไม่มีใครเห็นนัดเลยไม่ว่าไปถามเพื่อนเด็กวัดด้วยกันหรือแม้แต่ตรวจหาที่กุฏิของเขาก็ไม่มีวี่แววเด็กชายได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ความโกลาหลเกิดขึ้นทันทีพี่ชัยและเด็กวัดคนอื่นวิ่งวุ่นไปทั่วบริเวณวัดเรียกชื่อกันเสียงดังนัด นัด อยู่ไหน แต่สิ่งที่ตอบกลับมามีเพียงเสียงนกกาและลมพัดใบไม้ไหวเท่านั้น ชาวบ้านที่ขึ้นมาทำบุญเช้าวันนั้นได้ยินเรื่องเข้าก็ตกใจต่างช่วยกันออกตาหาทั้งในป่าเล็กๆหลังวัดทั้งในห้องเก็บของโรงครัวและแม้กระทั่งในบ่อน้ำเก่าแต่ไม่พบแม้เงาเด็กชายเหมือนถูกกลืนหายไปในอากาศ เมื่อเรื่องถึงหูเจ้าอาวาสหลวงพ่อสมภารเดินออกมาด้วยสีหน้าหนักใจท่านกล่าวเสียงสงบทุกคนอย่าเพิ่งแตกตื่นบางทีนัดอาจจะเผลอเดินเล่นไปไกลหรืออาจมีใครพาไปพักบ้านใกล้ๆเดี๋ยวเราค่อยๆสืบหากันไป แม้หลวงพ่อจะพูดปลอบใจแต่ในใจของใครหลายคนเริ่มมีความหวาดหวั่นโดยเฉพาะพี่ชัยที่รู้ว่านัทเป็นเด็กเชื่อฟังไม่เคยออกไปไหนคนเดียว โดยไม่บอกใครการหายตัวไปครั้งนี้ช่างผิดปกติยิ่งนัก วันนั้นทั้งวันทุกคนช่วยกันค้นหาไปทั่วทั้งหมู่บ้านแต่กลับไร้ร่องรอยพอถึงตอนเย็นบรรยากาศหมู่บ้านก็เต็มไปด้วยความเงียบงันเสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นบางคนบอกว่าอาจมีคนมาลักพาตัวเด็กไปขายบางคนกระซิบว่าอาจเป็นวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางเอาตัวไป คืนนั้นพี่ชายนอนไม่หลับเขานั่งพิงเสากุฏิเด็กวัดพลางคิดถึงนัทเขายังจำแววตาเหม่อลอยเมื่อคืนได้ดีเสียงลมพัดเข้ามาทำให้เขาสะดุ้งเหมือนมีเงาใครยืนอยู่ใกล้ๆแต่เมื่อมองออกไปก็ไม่พบอะไรเลย2 วันผ่านไปก็ยังไม่มีวี่แววของนัทความหวังของทุกคนเริ่มเลือนรางจนกระทั่งในคืนที่3ขณะที่พี่ชัยออกไปตักน้ำที่โอ่งหลังวัดเขาได้ยินเสียงเหมือนเด็กสะอื้นแผ่วเบามาจากด้านในกุฏิเจ้าอาวาสเขาชะงักหัวใจเต้นแรงขึ้นทันที เสียงนั้นเหมือนเสียงนัทไม่มีผิดเขาเดินเข้าไปใกล้แต่ยิ่งก้าวเข้าไปเสียงก็เงียบลงเหลือเพียงความวังเวงพี่ชายยืนตัวแข็งไม่กล้าเคาะประตูกุฏิหลวงพ่อสมภารขึ้นชื่อว่าเป็นพระผู้ทรงศีลแต่ทำไมจึงมีเสียงร้องไห้เด็กดังออกมาจากที่นั่นเขากลับไปเล่าให้เพื่อนเด็กวัดฟังทุกคนต่างมองหน้ากันอย่างไม่เชื่อแต่ก็หวั่นใจอยู่ลึกๆเพราะใครๆก็เคยเห็นหลวงพ่อใจดีเสมอมาจะเป็นไปได้อย่างไรที่ท่านจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของนัททว่าภายในใจของพี่ชายกลับยิ่งแน่ชัดว่าสิ่งที่เขาได้ยินเมื่อคืนไม่ใช่ภาพหลอนเขาสาบานได้ว่าเป็นเสียงร้องของนัทแน่นอน ในเช้าวันรุ่งขึ้นเขาจึงตัดสินใจทำสิ่งที่เสี่ยงที่สุดเขาแอบซ่อนตัวอยู่ข้างกำแพงกุฏิเจ้าอาวาสรอเวลาที่หลวงพ่อออกไปทำวัดสวดมนต์ในศาลาใหญ่เขาจะอาศัยจังหวะนั้นแอบเข้าไปค้นหาภายในกุฏิหัวใจพี่ชายเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนมือเย็นเฉียบเขารู้ว่าถ้าทำผิดพลาดแล้วถูกจับได้ผลลัพธ์อาจร้ายแรงแต่เขายอมเสี่ยงเพื่อหาความจริงว่านัทอยู่ที่ไหนกันแน่ และในวินาทีนั้นเองเสียงระฆังดังขึ้นพระในวัดพร้อมใจกันเดินไปที่ศาลารวมถึงหลวงพ่อสมภารด้วยประตูห้องของท่านปิดสนิทพี่ชายสูดลมหายใจลึกก่อนจะค่อยๆเดินเข้าไปใกล้กุฏิ พี่ชายก้าวไปอย่างระมัดระวังเสียงฝีเท้าของเขาเบาราวกับสายลมที่พัดผ่านกุฏิเจ้าอาวาสตั้งอยู่บนเนินเล็กๆหลังวัดรอบๆเงียบสงัดมีเพียงเสียงนกกาเหว่าร้องโหยหวนอยู่ไกลๆเขายืนชั่งใจอยู่นานมือกำลังจะเอื้อมไปแตะบานประตูไม้เก่าๆที่ถูกขัดมันจนเป็นเงา หัวใจเต้นตึกตักเสียงหายใจของเขาดังในความเงียบเสียจนกลัวว่าจะมีใครได้ยินเขาหยุดเพื่อฟังอีกครั้งแต่ไม่มีเสียงอะไรเล็ดลอดออกมาจากข้างในเลยทั้งที่เมื่อคืนเขาแน่ใจว่าได้ยินเสียงเด็กสะอื้นแน่นอนหรือว่าเราหูฝาดเขาพึมพำกับตัวเองเบาๆแต่ความสงสัยกัดกินใจจนยากจะห้ามพี่ชายค่อยๆดันบานประตูออกเสียงไม้เอียดอาดดังขึ้นทำเอาเขาสะดุ้งหัวใจแทบหล่นไปที่ตาตุ่มเมื่อผลักเข้าไปกลิ่นธูปคละคลุ้งผสมกับกลิ่นอับชื้นเขามองไปรอบๆห้อง กุฏิเจ้าอาวาสถูกจัดไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมีชั้นหนังสือเก่าเรียงรายเต็มไปด้วยคัมภีร์ใบลานและหนังสือธรรมะโต๊ะหมู่บูชาตั้งพระพุทธรูปองค์เล็กไว้ตรงกลางมีเทียนและดอกไม้สว่างประดับทุกอย่างดูปกติจนสายตาของพี่ชายเหลือบไปเห็นบานประตูไม้เล็กๆที่อยู่ติดพื้นด้านหลังห้องคล้ายกับช่องเก็บของหรือห้องเล็กใต้กุฏิเขากลืนน้ำลายอย่างฝืดคอความรู้สึกไม่สบายใจพุ่งขึ้นมาในอก เขาก้าวไปใกล้แล้วลองดันเบาๆแต่ประตูนั้นล็อกแน่นขณะที่กำลังจะหันหลังกลับเขาก็เผลอสะดุดกับเสื่อผืนเก่าใต้โต๊ะเตี้ยๆเสื่อเลื่อนออกเผยให้เห็นกุญแจออกเล็กที่วางซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะระเบิดเขารีบหยิบกุญแจขึ้นมาลองเสียบเข้ากับบานประตูเล็กนั้นพอดิบพอดี เสียงคลิกเบาๆดังขึ้นบานประตูเปิดออกอย่างช้าๆ ความมืดทึบพุ่งออกมาพร้อมกับกลิ่นอับเหมือนห้องที่ไม่เคยมีใครเข้าไปนานหลายปีพี่ชายก้มตัวส่องเข้าไปภายในเป็นบันไดไม้แคบๆที่ทอดลงไปใต้กุฏิราวกับทางลับที่ถูกซ่อนเอาไว้ มือเขาสั่นเทาแต่ใจกลับผลักดันให้ก้าวต่อไปเขาค่อยๆเดินลงบันไดทีละขั้นความมืดโอบล้อมจนแทบมองไม่เห็นอะไรนอกจากแสงริบหรี่ที่ลอดเข้ามาจากช่องไม้ด้านบน ทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังแว่วมา ถึกช่วยด้วย เสียงร้องไห้เบาๆขาดห้วงแต่ชัดเจนพอที่จะทำให้พี่ชายขนลุกเกรียวทั้งตัวมันคือเสียงนัด ไม่มีผิดแน่ นัด นัดจริงๆใช่ไหม เขากระซิบเสียงสั่น พี่ช่วยด้วย เสียงแผ่วตอบกลับมา หัวใจพี่ชายพุ่งวาบด้วยความหวังเขาเร่งฝีเท้าลงไปจนถึงพื้นห้องด้านล่างที่นั่นคือห้องสี่เหลี่ยมแคบๆผนังทำจากไม้เก่าบรรยากาศเย็นชื้นคล้ายคุกใต้ดินและในมุมหนึ่งของห้องเขาเห็นร่างเล็กๆขดตัวอยู่มีโซ่เหล็กเส้นเล็กพันรอบข้อเท้าไว้ นะ เด็กชายเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงช้ำน้ำตาไหลอาบแก้มเขาร้องไห้สะอึกสะอื้นทันทีที่เห็นพี่ชายพี่ชายผมกลัวพี่ชายวิ่งเข้าไปกอดน้องแน่นน้ำตาเอ่อคลอด้วยความโล่งใจแต่ก็เต็มไปด้วยความตกใจนี่มันเกิดอะไรขึ้นใครทำกับนัดแบบนี้ นัดส่ายหน้ารัวๆร้องไห้จนแทบพูดไม่ออกผมไม่รู้เขาพาผมมาแล้วขังไว้ที่นี่ เขาเป็นใคร พี่ชายถามเสียงสั่นแต่ยังไม่ทันที่นัดจะตอบเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากบันไดด้านบนก๊อบก๊อบก๊อบ เสียงนั้นชัดเจนขึ้นทุกทีราวกับใครบางคนกำลังเดินลงมา พี่ชายรีบเอามือปิดปากนัดให้เงียบสองคนตัวสั่นด้วยความกลัวสายตาจับจ้องไปที่บันไดเสียงไม้เอ็ดอาร์ตทุกก้าวย้ำเตือนว่าความลับของพวกเขาอาจกำลังถูกเปิดเผย ในที่สุดร่างสูงในผ้าเหลืองก็ปรากฏลงมาจากเงามืดหลวงพ่อสมภารดวงตาของท่านหรี่ลงทันทีที่เห็นพี่ชายและนัดอยู่ในนั้นสีหน้าไม่ใช่ความสงบเมตตาอย่างที่ชาวบ้านคุ้นเคยแต่กลับเป็นแววตาแข็งกระด้างน่าขนลุกพวกเอ็งเข้ามาทำอะไรในนี้เสียงหลวงพ่อทุ้มต่ำก้องกังวานไปทั่วห้องพี่ชายตัวแข็งเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่หัวใจแทบหยุดเต้นหลวงพ่อผมแค่หานัดครับเขาหายไปหลายวัน หลวงพ่อมองไปที่นัดซึ่งสะอื้นไห้อยู่ข้างๆดวงตาท่านวาววับริมฝีปากยกขึ้นน้อยๆราวกับรอยยิ้มที่ไม่ใช่ความเมตตาแต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่น่ากลัวเกินบรรยายเด็กคนนี้ไม่ใช่ของเอ็งอีกแล้วเสียงนั้นเย็นเยียบจนเลือดในกายพี่ชายแข็งตัวเขาโพล่งออกมาทำไม หลวงพ่อจะทำอะไรนัดเขาเป็นเด็กเขาไม่ผิดอะไร หลวงพ่อเดินเข้ามาช้าๆทุกย่างก้าวเหมือนเสือโคร่งที่กำลังเข้าหาเหยื่อเอ็งไม่เข้าใจหรอกบางสิ่งมันเหนือกว่าที่เอ็งจะรับรู้ได้เด็กคนนี้ถูกเลือกแล้วคำพูดนั้นทำให้ห้องทั้งห้องหนักอึ้งลงทันทีพี่ชายขยับถอยหลังโอบนัดไว้แน่นไม่ ผมไม่ยอมให้ใครทำอะไรนัดทั้งนั้น หลวงพ่อหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นไม่เหมือนที่ใครๆเคยได้ยินจากท่านมาก่อนมันเต็มไปด้วยความลี้ลับชั่วร้ายที่น่าขนลุกเอ็งคิดว่าเอ็งหยุดได้หรือ แล้วจู่ๆเสียงระฆังจากศาลาก็ดังขึ้นกังวานก้องพระลูกวัดกำลังทำวัดเช้าเสียงนั้นทำให้หลวงพ่อชะงักเล็กน้อยสายตาเขาหันขึ้นไปด้านบนราวกับคิดอะไรบางอย่าง วันนี้ข้าจะปล่อยเอ็งไปก่อนแต่จำไว้อย่ามายุ่งอีกหลวงพ่อพูดพลางเดินขึ้นบันไดไปทิ้งให้พี่ชายและนัดนั่งตัวสั่นอยู่ในความมืดทันทีที่เสียงฝีเท้าเงียบหายพี่ชายรีบปลดโซ่ที่พันข้อเท้านัดมันเป็นแค่แม่กุญแจเล็กๆที่โชคดีว่าเขาหากุญแจเจอเขาประคองนัดขึ้นมาน้ำตาของเด็กชายยังไม่หยุดไหล เราต้องออกไปจากที่นี่พี่ชายกระซิบก่อนพานัดขึ้นบันไดอย่างระวังแต่เมื่อมาถึงกุฏิด้านบนเขาพบว่ากุญแจประตูถูกเก็บไปแล้วทางออกเดียวถูกปิดตายหัวใจของพี่ชายตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเขาหันไปมองนัดที่ตาเบิกกว้างด้วยความกลัวทั้งคู่รู้ทันทีว่าพวกเขากำลังติดอยู่ในกับดักของเจ้าอาวาสผู้ที่ทุกคนเคารพนับถือแต่แท้จริงแล้วอาจเก็บงำความลับมืดดำเอาไว้ใต้ผ้าเหลือง พี่ชายยืนตัวแข็งใบหน้าซีดเผือดเมื่อเห็นประตูกุฏิถูกล็อกแน่นเขาลองเขย่าแต่ก็ไม่ขยับแม้แต่น้อยเสียงลมหายใจถี่ๆของนัดดังชัดเจนในความเงียบพี่เราจะทำยังไงดีผมกลัวเด็กชายพูดเสียงสั่น พี่ชายกัดฟันแน่นใจเขาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดหวั่นแต่ก็พยายามทำใจแข็งเพื่อไม่ให้น้องรู้สึกสิ้นหวังเขากระซิบปลอบไม่เป็นไรนะนัดพี่จะหาทางพาเราออกไปให้ได้เขามองรอบห้องกุฏิเจ้าอาวาสดูเรียบร้อยแต่ทุกมุมกลับซ่อนความลึกลับบนชั้นหนังสือมีสมุดเล่มหนาปกเก่าๆสีดำดึงดูดสายตาเขาอย่างประหลาดเขาลองหยิบออกมาเปิดดูพลันสายตาก็สะดุดกับตัวอักษรโบราณเขียนเต็มไปหมดบางส่วนแปลได้ว่าเป็นคาถาและพิธีกรรมที่กล่าวถึงการบูชาบางสิ่งที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าหากแต่เป็นสิ่งลี้ลับที่ต้องการเครื่องบูชาที่มีชีวิต พี่ชายใจหายวาบรีบปิดสมุดนั้นลงทันทีเขาหันไปมองนัดที่นั่งตัวสั่นอยู่ตรงมุมความจริงเริ่มปรากฏแล้วว่าหลวงพ่ออาจกำลังเกี่ยวพันกับพิธีกรรมบางอย่างที่น่ากลัวและนัดอาจถูกเลือกให้เป็นเครื่องบูชาเสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้จากนอกกุฏิเหมือนมีพระลูกวัดเดินผ่านพี่ชายรีบตะโกนช่วยด้วยเปิดประตูที ช่วยด้วยแต่แทนที่จะมีใครตอบเสียงฝีเท้านั้นกลับหยุดชะงักเหมือนมีคนยืนฟังอยู่ตรงหน้าประตูจากนั้นก็มีเสียงกระซิบแผ่วๆอย่าส่งเสียงเดี๋ยวท่านรู้พี่ชายนิ่งงันเสียงนั้นเหมือนเป็นเสียงของพระน้อยเด็กวัดรุ่นเล็กที่อยู่กุฏิใกล้ๆพี่ชายรีบกระซิบกลับพระน้อยช่วยพี่ทีเปิดประตูออกให้หน่อย เงียบไปชั่วครู่ก่อนเสียงนั้นจะตอบพี่ชายผมก็กลัวแต่ผมเห็นหลวงพ่อพาเด็กหายไปหลายครั้งแล้วทุกครั้งไม่มีใครได้กลับมาเลยคำพูดนั้นทำเอาพี่ชายเย็นวาบไปทั้งตัวหมายความว่าไงมีเด็กหายมาก่อนหน้านี้แล้วเหรอพระน้อยเงียบไม่ตอบอะไรอีกมีเพียงเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆถอยออกไปพี่ชายตะโกนเรียกแต่ก็ไร้การตอบสนองความสิ้นหวังเริ่มกัดกินใจ นัดร้องไห้สะอึกสะอื้นกอดเขาแน่น พี่ชัย ผมไม่อยากตายผมอยากออกไปจากที่นี่ พี่ชัยสวมกอดน้องแน่นน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเขากระซิบพี่จะไม่ยอมให้อะไรเกิดขึ้นกับนัดแน่นอนสาบานเลย ในคืนนั้นทั้งคู่แทบไม่ได้นอนเสียงสวดมนต์แผ่วเบาออยอมาแต่ไกลแต่ทุกถ้อยคำฟังแล้วไม่เหมือนสวดมนต์ปกติกลับฟังคล้ายการเรียกหาสิ่งลี้ลับเสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆแทรกซึมเข้ามาในหัวใจจนทั้งสองขนลุกซู่ เวลาผ่านไปจนถึงตี 3ทันใดนั้นประตูกุฏิก็ถูกเปิดออกอย่างแรงแสงไฟจากตะเกียงส่องเข้ามาจ้าเผยให้เห็นร่างของหลวงพ่อสมภารยืนอยู่ดวงตาแดงก่ำร่างท่านสูงใหญ่ในชุดผ้าเหลืองที่ตอนนี้กลับชวนให้รู้สึกเหมือนเงามืดกำลังครอบงำ ถึงเวลาแล้วเสียงท่านกล่าวเย็นชา พระลูกวัดอีกสองสามรูปเดินตามหลังมาสีหน้าพวกเขาแข็งทื่อราวกับถูกสะกดจิตหลวงพ่อชี้ไปที่นัดพาเด็กไป นัทกรีดร้องดิ้นสุดแรงไม่ ผมไม่ไป ช่วยด้วยพี่ชาย พี่ชายพุ่งเข้าไปกอดนัดแน่นพยายามดึงตัวไว้อย่าเอาน้องไป ท่านจะทำอะไรเขา หลวงพ่อหัวเราะเสียงต่ำนี่ไม่ใช่เรื่องของเองนี่คือทางเลือกของผู้ถูกเลือกเด็กคนนี้จะเป็นสะพานเชื่อมกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าพวกเองจะเข้าใจ พี่ชายร้องลั่นนี่มันบาป นี่มันผิดศีลธรรม แต่หลวงพ่อเพียงยิ้มอย่างเย็นชาก่อนจะสะบัดมือพระลูกวัดทั้งสามก็เข้ามากระชากตัวนัดออกไปพี่ชัยถูกผลักล้มกระแทกกับพื้นไม้เจ็บจนจุกแต่ยังพยายามจะลุกขึ้นตามไป เขาตะโกนสุดเสียงนัด ทนไว้นะ พี่จะช่วยให้ได้ เสียงร้องไห้ของนัดดังลั่นไปทั่วกุฏิก่อนจะค่อยๆเลือนหายเมื่อถูกพาตัวออกไปทางลับใต้กุฏิอีกครั้งทิ้งพี่ชัยให้นอนแน่นิ่งด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง เขาใช้เวลารวบรวมแรงจนค่อยๆลุกขึ้นความมุ่งมั่นลุกโชนในหัวใจไม่ว่าต้องเจออะไร พี่จะพานัดออกมาให้ได้ เขามองไปรอบห้องอีกครั้งแล้วสายตาก็เหลือบเห็นหน้าต่างบานเล็กที่อยู่สูงเหนือชั้นหนังสือแม้จะเล็กแต่ก็อาจพอให้เขาปีนออกไปได้เขารีบขยับโต๊ะไปวางใช้แรงปีนขึ้นไปจนตัวสอดผ่านออกสู่ภายนอก อากาศกลางคืนเย็นเฉียบโอบกอดร่างกาย แต่เขาไม่มีเวลาคิดอะไรแล้วเขาวิ่งตรงไปยังหมู่บ้านด้านล่างทันที เมื่อไปถึงเขารีบเคาะประตูบ้านผู้ใหญ่บ้านกลางดึกเสียงสุนัขเห่าโกลาหลจนคนในบ้านตกใจผู้ใหญ่บ้านเปิดประตูออกมาอย่างงัวเงียแต่เมื่อเห็นสีหน้าซีดเผือดของพี่ชัยเขาก็รีบถาม เกิดอะไรขึ้นชัยทำไมหน้าตาตกใจแบบนั้น พี่ชัยหอบหายใจเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเท่าที่ทำได้ทั้งเรื่องนัดถูกขังใต้กุฏิทั้งเรื่องพิธีกรรมลึกลับและการที่หลวงพ่อสมภารมีส่วนเกี่ยวข้องผู้ใหญ่บ้านฟังแล้วหน้าซีดเผือดเช่นกัน นี่มันเรื่องใหญ่นะชาวบ้านเขาเคารพหลวงพ่อกันมากถ้าเล่าตรงๆไม่มีใครเชื่อแน่ผู้ใหญ่บ้านพูดเสียงต่ำ แต่เราต้องช่วยนัดนะครับถ้าปล่อยไว้อาจไม่ทันแล้วพี่ชัยร้องเสียงสั่น ผู้ใหญ่บ้านลังเลอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายก็ตัดสินใจเอาเถอะเดี๋ยวฉันจะไปเรียกคนที่ไว้ใจได้มาช่วย เราจะขึ้นไปที่วัดคืนนี้เลย ไม่นานนักชายหนุ่มกล้าๆอีก 4-5 คนก็ถูกปลุกขึ้นมาร่วมกันพวกเขาถือไฟฉายและไม้พลองเป็นอาวุธอย่างง่ายๆแววตาทุกคนเต็มไปด้วยความกังวลเพราะนี่คือการเผชิญหน้ากับเจ้าอาวาสผู้ที่ชาวบ้านเคารพมาชั่วชีวิตแต่ความจริงที่พี่ชัยเล่าก็หนักหนาพอให้พวกเขายอมเสี่ยง ขบวนเล็กๆเคลื่อนตัวขึ้นสู่ทางวัดเงียบๆแสงไฟฉายวูบไหวไปตามทางดินเสียงจักจั่นและลมพัดยิ่งทำให้บรรยากาศกดดันเมื่อถึงกุฏิเจ้าอาวาสพวกเขาหยุดยืนฟังเสียงสวดแปลกๆดังแว่วออกมาจากใต้ดินจริงๆคล้ายเสียงสวดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ พี่ชายหันไปสบตาผู้ใหญ่บ้านทุกคนพยักหน้าให้กันก่อนจะพร้อมใจกันผลักประตูกุฏิเปิดเข้าไป ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้ทุกคนตัวแข็งทื่อไปชั่วขณะใต้กุฏิบันไดไม้ทอดลงสู่ห้องลับที่ตอนนี้สว่างด้วยแสงเทียนนับสิบด้านในหลวงพ่อสมภารยืนอยู่กลางห้องพร้อมกับพระลูกวัดที่เหมือนถูกสะกดจิตทุกคนพวกเขากำลังล้อมวงสวดคาถาเสียงสวดต่ำก้องสะท้อนประสาทหูและตรงกลางห้องนัดถูกมัดไว้กับเสาไม้ดวงตาแดงก่ำร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด แสงไฟฉายจากมือชาวบ้านส่องทะลุความมืดลงไปในห้องใต้กุฏิเผยภาพที่ทุกคนไม่คิดว่าจะได้เห็นกับตาหลวงพ่อสมภารยืนอยู่กลางวงสวดดวงตาวาววับเหมือนสัตว์ร้ายในเงามืดพระลูกวัดอีกหลายรูปนั่งพนมมือสวดคาถาภาษาประหลาดดังพร้อมกันราวกับถูกควบคุมจิตใจ และที่ทำให้ทุกคนตัวสั่นที่สุดคือร่างเล็กของนัทที่ถูกมัดกับเสาไม้กลางห้องเขาร้องไห้สุดเสียงเมื่อเห็นผู้ใหญ่บ้านและพี่ชายช่วยด้วยพี่ชายช่วยผมทีเสียงร้องนั้นฉีกบรรยากาศอันน่าสะพรึงให้กลายเป็นความโกลาหลทันทีผู้ใหญ่บ้านตะโกนหยุดเดี๋ยวนี้หลวงพ่อท่านกำลังทำอะไรอยู่หลวงพ่อหันมาช้าๆรอยยิ้มเย็นเฉียบปรากฏบนใบหน้าพวกเอ็งไม่ควรเข้ามาที่นี่นี่คือพิธีศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เรื่องที่ชาวบ้านตาดำๆจะเข้าใจได้ศักดิ์สิทธิ์บ้าอะไร นี่มันคือการบูชายัญเด็กชัดๆชายหนุ่มคนหนึ่งตะโกนด้วยความโกรธหลวงพ่อหัวเราะในลำคอเสียงหัวเราะนั้นก้องสะท้อนผนังห้องเอ็งทั้งหลายไม่รู้หรอกข้าบำเพ็ญเพียรมานานแต่พลังแท้จริงไม่ได้อยู่ในพระธรรมอย่างเดียวมันอยู่ที่การเชื่อมโยงกับสิ่งเหนือธรรมชาติและเด็กน้อยนี่คือกุญแจ คำพูดนั้นทำเอาชาวบ้านหลายคนตัวสั่นไม่อยากเชื่อว่าหลวงพ่อผู้ที่ตนเคารพนับถือมาตลอดจะเปิดเผยด้านมืดเช่นนี้พี่ชายก้าวออกมาตะโกนสุดเสียงปล่อยนัดเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ปล่อยผมจะไม่ยอมอยู่เฉยแน่ดวงตาหลวงพ่อเหลือบมองมาสีหน้านิ่งแต่เต็มไปด้วยอำนาจบางอย่างเด็กนี่ถูกเลือกแล้วเอ็งไม่มีสิทธิ์ขัดขวางทันใดนั้นพระลูกวัดที่นั่งรอบวงก็ลุกขึ้นพร้อมกันราวกับหุ่นเชิดไร้วิญญาณดวงตาเหม่อลอยแต่กลับเคลื่อนไหวรุนแรงพวกเขาเดินเข้ามาล้อมชาวบ้านทันทีระวังผู้ใหญ่บ้านร้องเตือนก่อนจะใช้ไม้พลองฟาดใส่หนึ่งในพระลูกวัดแต่ร่างนั้นกลับไม่สะดุ้งไม่ร้องสักคำเหมือนคนไร้ความรู้สึกการต่อสู้ระหว่างชาวบ้านกับพระลูกวัดที่ถูกสะกดจิตเกิดขึ้นอย่างชุลมุนห้องใต้กุฏิที่เคยเงียบงันกลายเป็นสนามต่อสู้เล็กๆพี่ชายไม่สนใจใครเขาวิ่งตรงไปที่เสาที่นัดถูกมัดอยู่ใช้มีดเล็กๆที่ติดตัวมาตัดเชือกออกทนหน่อยนัดเดี๋ยวก็หลุดแล้วนัดร้องไห้สะอึกสะอื้นแต่พยายามอดทนขณะที่พี่ชายตัดเชือกเสียงหลวงพ่อก็ดังขึ้นก้องห้องคิดว่าพวกเอ็งหนีข้าได้หรือ แสงเทียนทุกดวงส่องสว่างวาบขึ้นพร้อมกันเงาดำประหลาดกระเพื่อมไปตามผนังราวกับมีชีวิตเสียงกระซิบแปลกๆดังขึ้นทั่วห้องชาวบ้านหลายคนเริ่มเซไปมาเหมือนถูกพลังบางอย่างกดทับพี่ชายกัดฟันใช้แรงทั้งหมดตัดเชือกจนขาดนัดเป็นอิสระทันทีเขาดึงน้องมากอดแน่นไป เราต้องออกไปเดี๋ยวนี้ ทั้งคู่พยายามจะวิ่งหนีแต่หลวงพ่อก้าวออกมากันไว้ดวงตาของท่านแดงก่ำร่างสูงใหญ่ดูเหมือนถูกพลังมืดห่อหุ้มไว้ เด็กนั่นต้องอยู่กับข้า เสียงของหลวงพ่อไม่ใช่เสียงมนุษย์ธรรมดาอีกต่อไปมันก้องสะท้อนเหมือนหลายเสียงซ้อนกัน พี่ชายยืนบังนัดไว้ทั้งตัวน้ำตาคลอแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นผมไม่ยอม ถึงจะต้องตายผมก็จะไม่ให้ใครทำร้ายน้องเด็ดขาด หลวงพ่อแผ่ฝ่ามือออกทันทีลมแรงวูบหนึ่งพัดจนเทียนทุกเล่มสั่นไหวร่างของพี่ชายถูกผลักกระเด็นไปชนผนังณัฐกรีดร้องลั่น แต่ในวินาทีนั้นเองผู้ใหญ่บ้านตะโกน สวดมนต์ สวดพระปริตรตามข้า เขารีบพนมมือสวดมนต์บทที่ชาวบ้านคุ้นเคย พาหุงมหากา เสียงสวดมนต์ของชาวบ้านดังขึ้นพร้อมกันแม้จะไม่เข้มแข็งเหมือนพระแต่เป็นเสียงแห่งศรัทธาที่ออกจากใจจริงเสียงนั้นค่อยๆกดทับเสียงคาถาประหลาดของหลวงพ่อเสียงกระซิบมืดๆในห้องเริ่มแผ่วลง หลวงพ่อคำรามด้วยความโกรธดวงตาแดงวาบหยุด หยุดเดี๋ยวนี้ แต่ยิ่งท่านตะโกนเสียงสวดมนต์ก็ยิ่งดังขึ้นผู้ใหญ่บ้านนำทุกคนสวดต่อเนื่องจนห้องทั้งห้องสว่างขึ้นราวกับมีแสงจากที่ไหนสักแห่งส่องเข้ามา ร่างหลวงพ่อสั่นสะท้านเงาดำที่ห่อหุ้มเริ่มหลุดออกทีละน้อยเสียงกรีดร้องดังลั่นจนผนังไม้แทบสั่นสะเทือนพระลูกวัดที่ถูกสะกดจิตเริ่มล้มลงกับพื้นทีละคนราวกับเพิ่งฟื้นจากความฝัน พี่ชายใช้โอกาสนั้นรีบลุกขึ้นคว้ามือนัดแล้ววิ่งไปยังบันไดทางออกไปนัด ไป เสียงหลวงพ่อคำรามไล่หลังพวกเอ็งหนีไม่พ้นข้าจะกลับมา ไม่มีใครหยุดข้าได้ แต่เสียงนั้นค่อยๆจางหายไปเมื่อร่างของท่านล้มลงกับพื้นเงาดำสลายหายไปกับอากาศเหลือเพียงร่างหลวงพ่อสมภารนอนหมดสติอยู่กลางห้อง ทุกคนวิ่งขึ้นมาจนถึงกุฏิด้านบนหอบหายใจแทบขาดใจณัฐกอด พี่ชายแน่นน้ำตาไหลพรากแต่เต็มไปด้วยความโล่งใจ เช้าวันรุ่งขึ้นเรื่องทั้งหมดแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านต่างตกใจและไม่อยากเชื่อสิ่งที่ได้ยินแต่พวกเขาก็เห็นกับตาหลวงพ่อสมภารถูกนำตัวออกจากวัดเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพระลูกวัดที่เหลือยังคงสับสนเหมือนความทรงจำบางส่วนถูกลบเลือน วัดดอยแก้วที่เคยสงบกลับกลายเป็นสถานที่เต็มไปด้วยคำถามและความหวาดกลัวศรัทธาที่ชาวบ้านเคยมีต่อหลวงพ่อสมภารถูกสั่นคลอนจนหมดสิ้น แต่ท่ามกลางความโกลาหลนั้นพี่ชายกับนัทยังคงกอดกันแน่นทั้งคู่ผ่านคืนที่มืดมิดที่สุดมาด้วยกัน พี่ชายขอบคุณนะครับถ้าไม่มีพี่ผมคงไม่รอดแล้วนัทพูดทั้งน้ำตา พี่ชายลูบหัวน้องเบาๆเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะนัทต่อไปนี้ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นพี่จะอยู่ข้างนัทเสมอนัทพยักหน้าน้ำตายังคลอแต่ดวงตาเปล่งประกายแห่งความหวัง และตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปความลับที่ถูกซ่อนใต้กุฏิถูกเปิดเผยเด็กวัดที่หายไปกลับมาอย่างปลอดภัยแต่บาดแผลทางใจยังคงฝังลึกในความทรงจำของทุกคน วัดดอยแก้วเงียบสงัดไปอีกนานไม่มีใครกล้าเข้าไปในกุฏิเจ้าอาวาสหลังนั้นอีกเลย บางคืนยังมีคนเล่าว่าได้ยินเสียงสวดมนต์ประหลาดแว่วออกมาจากใต้กุฏิทั้งที่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้ว